นะครับก็ เปิดพัสดุ <laughs> แม่งแบบมีคนเคยแซวพี่บอกว่าเฮ้ย ช่องนี้แม่งเอาแต่เปิดพัสดุ <laughs> นะ3คลิปหลายคลิปที่ผ่านมาก็พาไปเที่ยวห้างแล้วนะ พาไปดูของเล่นที่ห้าง3ห้างเลย นะครับก็อันนี้มาเปิดพัสดุ ของที่สั่งมาคือส่วนมากของที่พี่จะได้ก็ จาก Facebook จากกลุ่มสายของอะไรพวกนี้แล้วก็จากห้างนะส่วนใหญ่แล้วบอกทำไมชอบเดินห้างก็ชอบอ่ะ นะครับแล้วก็เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับก็ มีช่อง Channel เนี่ยช่อง Brick Yumino นะฮะหรือว่าน้องเบียร์นะครับก็เป็นเพื่อนใน Facebook ก็ไม่ได้ทักนานเลยก็ทักมานะครับก็เลยคุยกันยาวตอนนี้น้องเบียร์ตอนรู้จักกันน้องเบียร์อยู่ม.5 ตอนนี้น่าจะอยู่ปี 1แล้ว นะคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ดีเหมือนกันนะ ก็เว้ยคนเล่นของเล่นนี่ก็ มีอนาคตก้าวหน้าเยอะนะหลายคนนะ <laughs> นะหน้าที่การงานนะฮะไม่ใช่ไร้สาระนะ น้องเบียร์นะครับเขาบอกเดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยม ใน YouTube นะหลายคนที่ รู้จักกันตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กเขาก็เติบโตขึ้นเขาก็เลิก ทำคลิปลง YouTube นะฮะแต่พี่ไม่เลิกนะจนแก่ตายก็จึงทำไหวก็จะทำต่อไป ไม่มีคนดูก็ทำนะฮะไม่ได้เงินก็ทำนะครับเพราะว่าเก็บเป็นความทรงจำของตัวเองนะฮะ ก็เนี่ยไม่มีคนเลยพร่ำอยู่คนเดียว ก็วันนี้นะ อันนี้เข้ามาแต่เมื่อวานละแต่วันนี้เข้ามาวันนี้แต่เมื่อวานหลับ วันก่อนต่อเลโก้ดึกเลยแต่ยังไม่เสร็จก็เก็บไว้ก่อนคิดว่าไม่ต้องรีบก็ได้มั้งก็เก็บไว้ก่อน นะครับก็เลโก้ไอรอนแมนนะก็ หนึ่งคนสวัสดีครับนะวันนี้มาเปิดพัสดุชิวๆนะครับเอาไหนก่อนดี อันนี้ก่อนเลย แล้วกันเพราะอันนี้มาก่อน นะครับแต่ชอบทั้งนั้นแหละไม่ชอบไม่ซื้อ นะครับอันนี้มาจากคุณทัพพนนท์นะฮะซื้อกันบ่อย ถ้าใครตามที่อยู่ซึ่งก็น้อยมากคงรู้ว่ามันคืออะไรส่วนมากที่พี่ซื้อเขาช่วงนี้ก็คือของคุณทัพพนนท์ Collectible นะฮะ ก็คืองาน Master of the Universe นะครับก็ถูกใจวัยรุ่นยุค 90 เหมือนกัน นะเพราะพี่ก็เป็นวัยรุ่นในยุค 90 นะ เป็นชายชราในยุค 2022 21 นะครับ ตัวนี้ตอนแรกว่าจะซื้อมันหมดแล้วนี่เขามีเข้ามาใหม่พี่ก็เลยจองเลย นะครับแบบเขาเพิ่งลงโพสต์ใน Facebook แป๊บเดียวพี่จองเลยเพราะว่า พี่ชอบตัวละครตัวนี้ไหมพี่ชอบไตรครอปบอกไปเลย ไตรครอปแปลว่าอะไรสามตา แล้วตอนนี้ว่าจะซื้อเขาอยู่ของมันหมดแล้วตอนนั้นก็ค่อยๆทยอยซื้อไงตอนนี้เริ่มจะ ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะเริ่มจะเป็นอะไรที่เริ่มฟินละ แต่ว่ายังไม่ได้แกะรีวิวเลยสักตัวเดียวเก็บไปก่อน นะแต่ว่าไม่คิดหรอกว่าจะเก็บมันไว้ในแพ็คแบบนี้ตลอดกาล นะครับแต่ว่าในเมื่อหลายคนเขารีวิวไปแล้วพี่ก็ เฉยๆแต่คนไทยยังไม่มีในงานนี้มีแต่งานใหม่ นะครับคนไทย มีแต่พี่ที่มาโชว์อยู่ นะครับก็ มี He-Man เวอร์ชันใหม่6นิ้วด้วยนะแต่พี่ก็ยังไม่ได้จองเพราะพี่ก็ยังไม่อินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้านั้น Netflix กันพี่ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่มี Netflix นะครับเป็นรายเดือน He-Man and the Master of the Universe มีใบส่งของด้วยของคุณทัพนนท์เนี่ย นะครับก็วันนี้สั่งเข้าไปอีก2ตัวนะฮะ เป็นใบแรมเป็นมาตรฐานนี้ราคามัน795 บาท นะครับแล้วก็มีค่าส่ง55 บาทนะ นะครับออกมาแล้วโอ้สภาพสวย คือแบบแพ็กเกจโอเคอยู่นะมียับยับหน่อย นะครับแต่เคยเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วและได้มาจาก ของนอกเนี่ยยับเยินมาก นะครับ อย่างว่านะไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างคนอเมริกันมันคงไม่ค่อยสนใจแพ็กเกจไงพอมาเอามาถึงก็ฉีกพังหมด นะโอ้ตาแดงมีรอยที่ตาเปล่าวะ มีรอยนิดนึง นะครับตาสีฟ้า โอเคโอเค แต่ถ้าพี่ส่วนตัวพี่ชอบตาสีฟ้ามากกว่า นะถ้าพี่จะหันมาด้านตาสีฟ้ามากกว่าอันนี้ตาแดงตาปล่อยแสง มีรอยนิดนึงตรงนี้สีขาวนี่นะก็น่าจะแต่งได้ถ้าออกจากแพ็คแล้ว นะครับก็ถือว่าโอเครับได้รับได้ นะฮะ โดยเฉพาะตาที่พี่ชอบนี่พี่ดูแล้วก็สวยตาสีฟ้า น่าจะเป็นตาปกติของเขานะที่ ไม่ใช่ตามแอนิเมชันแอนิเมชันจะไม่มีตาแบบนี้เลยไม่เหมือนเลย นะครับแต่พี่ว่าน่าจะเป็นตาปกติคือสีฟ้าอันนี้คือตาที่ปล่อยแสงชัวร์สีแดง นะครับอันนี้ก็น่าจะปล่อยแสง เหมือนไซคลอปจาก X-Men นะพี่ไม่รู้แรงบันดาลใจของเจ้านี่มาจากอะไร นะแต่พี่ดูแล้วมันเหมือน X-Men ไอ้นี่มันมนๆนะเนี่ย แต่ความทรงจำของพี่มันว่ามันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ก็ดีนะมนนี่มันยับยากมนๆนะครับ แล้วก็มีหนังสือการ์ตูน mini comic นะครับซึ่งเป็นตัวนินจอ นะครับในเว็บนี้ก็มีนี่ชอบข้างหลังนี้มากเลยสวย2คน0ไลค์โอ้โหใจร้ายเว้ย มันนูนๆด้วยนะเป็นไตครอปกำลังยิงแสงไปที่แสงตานะ ใช่ละนี่ไงตาแดงตาแดงจะเป็นแสงปล่อยตายิงแสง นะครับตาแดงนี่แล้วก็ตาข้างๆจะเป็นตาสีฟ้า คือตาน่าจะเป็นตาปกติเขา ไม่ใช่ป่าวะ ประมาณนั้น ปล่อยแสง ไปที่ฮีแมนกับBattle Cat ภูเขาไฟระเบิด นะครับแล้วก็มีดาบ นะครับนี่การหมุน นะฮะ แล้วก็ในเว็บนี้ก็จะมีตัวนี้ นะครับ <laughs> น้องต้นก็มาโพสต์เดอะต้นฮีโร่นั่นแหละ เขามาโพสต์ว่าวังเด็กทอยแลนด์มีการสั่งนะพี่ก็โอ้โหแบบ จะได้ของบอกว่า สั่ง Battle Armor He-Man ไป แล้วก็ Battle Armor Skeletor ไม่มีในนี้นะ แล้วก็ Hordak Battle อีกตัวแพ็ค3แพ็ค นะครับตอนแรกเขาบอกของหมดวันนี้เขาทักมาเขาบอกมีคนยกเลิกก็โอเค แล้วเขาบอกว่าจะต้องโอนเงินประมาณต้นเดือนพี่ก็เอ๊ะจะได้ไหมวะก็ได้ก็ได้ไม่ได้ช่างมัน นะวังเด็กทอยแลนด์เนี่ย แหม มันไม่ใช่ว่าจองมาแล้วมีของนะต้องรอต้องอะไรยุ่งยากมันนะเนี่ย เริ่มเบื่อเบื่อละ ถ้าเกิดเขามาอุกอักอุกอักอะไรพี่คงไม่เอาละ <laughs> ช่างมันไม่ได้ก็ไม่ได้นะวังเด็กทอยแลนด์แต่ราคาเนี่ยถูกมาก3แพ็ค deluxe นั่นน่ะ 2,000 กว่าบาทนะฮะถือว่าตกแพ็คเท่าไหร่วะ 73 700มั้งนะถือว่าถูกมากอะแพ็คสำหรับแพ็ค deluxe นะครับอันนี้นะเป็น wave น่าจะ wave 3นะครับก็มีตัวนี้ที่พี่ยังไม่ได้ซื้อ จะซื้อกับมันหมดนะแต่เป็นตัวที่อยากได้น้อย Star Tros เพราะมันตัว body ของ Beastman นะแต่พี่ก็ดูมันแปลกๆนะเหมือนลิงบินได้ไงไม่รู้ ตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่ได้ใน wave นี้นะนอกนั้นก็ได้อันนี้จาก wave แรกละแต่ว่า อนาคตนะไม่ว่าจะเก็บอีกคู่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คู่เดียวไปก่อน แล้วก็มี Hordak ตัวนี้ชอบแล้วก็นินจอ ได้ไตคอปมาละ นะฮะก็โอเคมีจุดนิดนึงตรงนี้นะฮะน่าจะแต่งได้ไม่ยากไม่เย็น ตรงตาขาว เอ๊ะจุดก็ว่าใช่เป็นจุดแบบสี ขาวนิดนึงไม่ยากไม่ยาก จะปล่อยไว้ก็ไม่น่าเกลียดอะไร นะครับ ก็ฟันนะเดี๋ยวตรงฟันถือว่าโอเค ฟันสวยนะฮะ โอเค 90% ขึ้น นะครับตรงส่วนอื่นก็โอเค นะครับโอเคได้แบบนี้ได้ สำหรับไตรคอป มาดูกันต่อนะฮะ2 คน 1 ไลค์ของครับ ขอดูกาแฟสักปึ๊ดหนึ่งก่อน นะมาดูกันต่ออันนี้เป็นของจากยุค 90 จริงๆเลยนะสำหรับกล่องนี้ ชื่นใจอเมริกาโน่น้ำผึ้ง ซื้อไว้ตั้งแต่กลางวันแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ นะครับอันนี้มาจากอันนี้ซื้อกันบ่อย เขาชอบมีของเก่าๆมาซึ่งพี่โดนบ่อย แต่ว่าของเขาโอนวันศุกร์วันเงินเดือนออกเขาก็ให้ด้วย ตอนแรกว่าจะโอนวันพุธแต่ว่าพี่ลืมไปว่าเงินเดือนพี่ยังไม่ออก นะฮะคุณNB Anime Toy นะครับ นะส่งมาเมื่อวานนะวันนี้ถึงละไวมากนะครับมาดูกันว่าคืออะไร นะ พูดตรงๆตัวนี้เคยอยู่ในความใฝ่ฝันเลยเรียกว่าใฝ่ฝันของพี่เลย เมื่อ ปีนี้ 2021 30 ปีมาแล้ว <laughs> นะตั้งแต่มันออกใหม่ๆ นะครับเห็นโฆษณาในหนังสือ ก็อยากได้ นะครับแต่ว่าตอนนั้นยังเรียนอยู่เลย นะครับไม่มีปัญญาไปซื้อหาซื้อของพวกนี้หรอกจนเวลาผ่านไปนานๆ ก็ เคยเจอ มีคนลงขายอยู่หลายหนแต่ว่าจองไม่ทันเขา นะครับ มันคืออะไรมาดูกัน นะ โดยเฉพาะตัวนี้เลยที่อยากได้ นะฮะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยณวันนี้เลยพี่ว่ามันเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าในความรู้สึกพี่ยังชอบมันอยู่ นะครับเห็นยังว่าคืออะไร ไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะ <laughs> ออกแนววินเทจแต่ว่านี่วินเทจจริงๆน่าจะปี 92น่าจะไม่ผิด ปี 1992 ซึ่งสภาพในแพ็กเกจเนี่ย หายากนะครับส่วนมากที่เจอก็มีแพ็คแตกแพ็คอะไรแต่นี่พี่ดูแล้ว พี่ก็ไม่รู้นะว่าแตกว่ะแต่ว่า พี่ดูในรูปที่ส่งมาให้ดูเนี่ยโอ้สภาพพับดีมากน่าจะเป็นงานที่ออกในญี่ปุ่น นะครับเป็นงานเคนเนอร์แต่เคนเนอร์นะมีออกในญี่ปุ่นด้วย นะครับซึ่งเจ้านี้น่าจะรับของมาจากญี่ปุ่น แต่พี่ว่างานแพ็กเกจของญี่ปุ่นเขาเก็บดีนะพี่ว่า ไม่เหมือนงานมาจากพวกตะวันตกจะยับเยินมาก นะครับถ้ามีภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าพี่คิดไว้ถูกต้อง นะฮะ ไม่เห็นมีภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่พี่ว่ามาจากญี่ปุ่นแน่นอน นะแพ็คใหญ่โต นะครับซึ่งพี่ก็ได้แพ็คคู่ของ เอเลี่ยนมากับ Predator มานะครับพี่ก็ถือว่ามาเพิ่มเติมนะเจ้าตัวนี้คือ Queen Alien นะฮะตัวมันก็ไม่ใหญ่โตเลยมากมายเอาเปรียบเทียบกับไซคอปนี่นะไซคอปนี่5 นิ้ว นะครับ ก็โอ้เล่นกันได้นะ ไซส์ก็โอ้ได้เลย นะฮะเอามาเล่นกับฮีแมนก็ได้นะ แต่พี่ว่ามันต้องใหญ่กว่านี้ไหม Queen Alien แต่ตัวนี้มันใหญ่ไปหน่อย จริงๆตัวนี้6 นิ้ว นะครับตัวนี้ก็ในสเกล6 นิ้วเหมือนกัน นะครับเป็น Queen Alien นะครับแนววินเทจเลยนะ มีมือ4มือจุดขยับมีหางด้วยแต่หางต้องมาประกอบ assemble แล้วก็มัน ดูใน YouTube อ่ะมันจะแกว่งสะบัดตัวได้หางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็มี ตัว face hugger ด้วยเอ้ยไม่ใช่ face hugger เขาเรียกว่าตัวระเบิดอก chest burst หรืออะไรสักอย่างลืมละที่มันออกทะลุอกมา ตัวนึง นะครับ งาน Aliens มี S นะครับก็คือ Alien ภาค 2 นั่นเอง Alien Queen นะครับ with deadly chest hatching นะครับตัวนี้ chest hatching นะครับยืดฟันออกมาได้ นะ มีมือตรงนี้เหมือนที่เล็กนะเจ้าตัวเนี้ย มีมือเล็กๆที่หน้าอกแล้วก็มีมือ2 2 3 4 6 มือนะครับ6 ขามีขาด้วย แล้วก็ อ่ะมาดูในลายนี้กันนี่อะไรเนี่ย attacking double jaw นะฮะ double jaw and whipping spike tail อ๋อ คือฟันพูดง่ายๆยืดฟันออกมาได้ฟันตัวนี้ยืดออกมาได้แล้วก็ สะบัดหางได้นะครับ จริงๆมันจะมีตัวเจ้าหุ่นยนต์นะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันน่าจะมี อันนี้อันนี้ นะครับอยากได้ตัวนี้คือริปลีย์กับหุ่นยนต์เนี่ย นะเคยเห็นคนขายเจ้าตัวริปลีย์อยู่ นานแล้วแต่ตอนนั้นพี่ไม่มีความอยากได้เลย เฉยๆเพราะพี่ไม่มีพวกเอเลี่ยนเลยแต่ตอนนี้พอได้ Alien Queen มาแล้วอยากได้ขึ้นมาเลย นะก็ดูถ้าเกิดมีใครขายก็อยากได้นะตัวริปลีย์กับ อันนี้เขาเรียกว่า power loader นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเรียกสมัยก่อนนะตอนที่พี่ดูมันมากเลยเอเลี่ยนนะเอเลี่ยนเติม S นะฮะนี่วิธีการเล่นตัวนี้นะ ครับโอ้อ่านไปแล้วกัน เชลหมุนหาง ขยับไปขยับมาก็ของเล่นย้อนยุคนะไม่ได้มีอะไรมากมาย ขยับหางได้ยืดฟันออกมาได้อะไรประมาณ นะครับ Made in China หาปีก่อน เคนเนอร์ปีอะไรวะ แต่เมื่อกี้ตอนที่พี่นอนเล่นๆอยู่พี่คิดว่าจะเอามันแขวนไว้ในห้องนอน ปีไม่ใช่92 TM นะปีพัน เฮ้ย86เลยเหรอ ตายแล้วไม่พี่ยุค90อ๋อ1986ถึง เข้าใจแล้วลิขสิทธิ์1986เนี่ยเป็นเอเลี่ยนภาคแรกนะครับ1986ถึง1992นะครับตัวนี้ออกในปี1992นะครับมาดูกันว่าในลายนี้มีตัวอะไรบ้าง นะครับเอเลี่ยนก็มีบูเอเลี่ยน <laughs> ความอยากได้พี่ไม่มีเลยเฉยๆพวกเอเลี่ยนประหลาดประหลาดพวกเนี้ย เหมือนวัวกระทิงนะครับแล้วก็ตัวที่อยากได้ตัวนี้ Lieutenant Hicks เหมือนพระเอกนะไมเคิลบีนเล่นจำได้ตัวนี้ก็ในหนังไม่มีหรอกเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์นะ บิชอปในหนังไม่ใช่แบบนี้เลย <laughs> ตัวนี้ก็เท่มากก็อยากได้เหมือนคนเหล็ก เหมือนอาโนมากกว่า นะครับอยากได้นะคน ฮิกกับบิชอปตัวนี้ แล้วก็พวกมนุษย์พวกนี้ก็อยากได้น่าจะมีในหนังหมดพวกนี้นะ Sergeant นะครับ Sergeant อาโปนนะแล้วนี่อะไร DR เดรกนะแต่มีผู้หญิงไอ้หญิงเหล็กไม่มีนะเนี่ย ไม่รู้มีผู้หญิงออกมาคนหนึ่งโอ้บูมากเลยในหนังนะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นไปเล่นในเรื่องคนเหล็กด้วย นะครับ แล้วก็มี Grab and อันนี้กอริลล่าเอเลี่ยน กอริลล่าไว้ <laughs> ในหนังไม่มีหรอก นะครับตัวนี้โอเคก็อยากได้อยู่ตัวหนึ่งคือ Scorpion Alien พูดง่ายที่ปรากฏในหนังก็จะมีแค่ Scorpion Alien กับ ตัวนี้ Queen Alien คือเจ้าตัวนี้ต้องมีเยอะๆนะฮะจะเป็นกองทัพเลยในหนังนะ แต่จริงๆอ่ะมันมีออกมากกว่านี้เนี่ยนี่เป็นเว็บแรกก็มีเท่านี้ นะครับ นะออกมาเพียบเลย โอ้นี่ไงภาพ Alien Queen จากหนัง นะฮะ Alien Queen แล้วก็ mini comic มีดิ แพ็คนี้เปิดยัง นี่ทำไมแพ็คนี้ไม่มี mini comic กว่า ไม่แน่นะมันอาจจะออกหลายรุ่นนะฮะมันมีรุ่นที่ออกมากับ mini comic หรือว่ามันแตกมันหลุดไปตรงไหนก็เปล่าวะ อ๋อหรือว่าแพ็คใหญ่ไม่มีนะ mini comic ไม่แน่ใจครับ ไม่มี แต่ว่าแพ็คพวกนี้นะจะมีหนังสือการ์ตูนเล็กๆม้วนมาให้ด้วย นะครับก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแพ็คหรือว่าแพ็คใหญ่ไม่มี mini comic อาจจะเป็นได้ นะครับแต่รูปร่างของมันจะเป็นรูปไข่เอเลี่ยนนะเนี่ย shape ของมันเนี่ย นะครับ แพ็คนี้ยังไม่ได้แกะเลยสรุปแล้วก็ไม่มี mini comic มาให้นะ ก็ อาจจะเพราะมันตัวใหญ่มั้ยเลยไม่มีของแถมเยอะ พี่ว่าราคาไม่ได้เท่ากันหมดทุกตัว นะแต่เจ้านี่ตัวใหญ่ แต่ว่าตัวอื่นก็จะเล็กกว่ามันหน่อยไม่ตัวนี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับแต่ใหญ่กว่าทั่วไปเท่านั้นเอง จึง Alien Queen ในเรื่องจะต้องตัวใหญ่กว่านี้นะถ้าเทียบกับมนุษย์ ที่เขาทำออกมาเนี่ยต้องตัวใหญ่ขึ้นอีก2 เท่าเลยมั้งพี่ว่า นะแต่ว่าจะมีอีกตัวที่ออกมาแบบเป็นเซตนะครับมีไข่มีอะไรมาด้วยนะตัวไม่แน่ใจว่าใหญ่กว่านี้ไหม เคยเห็นอย่าง Pixel Dan เขาเคยรีวิวไว้ นะครับไปหาดูก็ได้ Alien Queen Kenner Alien Queen ใช่น่าจะมีชุดหนึ่งที่เป็นแบบ เขามีพวกบุ้นเยลลี่เขาเรียกอะไรอ่ะอันนั้นมันเนอะๆมาเล่นกับมันด้วย นะ ไม่ใช่เยลลี่เขาเรียกอะไรล่ะ เชลอ่ะเขาเรียกอะไรวะพี่ก็เล่นในตู้เย็นพี่ยังมีอยู่เลย เขาเรียกอะไรเหนียวเหนียวอ่ะ สลามอ่ะประมาณนั้นนี่แหละ นะมันเล่นกับมันเนี่ยเอามาให้มันเหนียวเหนียวเนอะๆยืดลงมาก็น่าจะสนุกดี นะครับ โอเคนะ อันนี้งานเก่าจริงแต่นี้เป็นงานใหม่ที่ พี่ดูแล้วมันก็ได้อารมณ์เดียวกันเลยหนักยุค 90 เหมือนกันทั้งนี้เป็นงานที่ออกใหม่ นะครับนะ เอเลี่ยนกับ ไตรคอป โอเคนะฮะไปกันหมดละ2ไลค์ของครับไม่มีใครคอมเมนต์เลยหรือว่าคอมเมนต์ไม่ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันช่างมัน โอเคนะเท่านี้แหละเดี๋ยวพี่จะเช็ดแต่พอนี้มันต้องเช็ดหน่อยเพราะฝุ่นเต็มเลย ก็ไม่มากหรอกแต่ก็มีฝุ่นนะ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.